ทริปนี้ทำกินนะไม่ได้แกงไก่นะครับไม่ได้แกงไก่ แต่ถ่ายไก่ไก่มันสวยดี โอเค วันนี้ผม กลับที่ทำงานผมอยากกิน แกงส้มหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง อ่าหน่อหน่อตองนะครับเป็นหน่อตองไม่ใช่หน่อ รู้จักไหมหน่อตองหน่อตองหน่อไม้ใหญ่ๆอ่ะแล้วก็คนที่อยู่ในตลาดเขาดองเองอ่ะยี่สิบบาทผมอยากกินมาก อยากกินแกงส้มกับข้าวอย่างเดียวเลย หนึ่งมีหน่อตอง ดองนะหน่อไม้ดองหน่อตอง แล้วก็ข้าว แล้วก็หัวปลา อยากกินหัวปลาครับอยากดูดหัวปลาจุ๊บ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  กินแกงส้ม เปรี้ยวครับเปรี้ยวอร่อย นี่เลย อร่อยสุดๆเอาน้ำออก หัวปลาหัวปลา โอ้สามชิ้นสี่ชิ้นเองนะ มีเนื้อหนึ่งชิ้น ชิ้นใหญ่อยู่นะ แล้วก็แก้มอย่างใหญ่เลย ชิ้นของแก้มปลาผมชอบแก้มปลาอืม เดี๋ยวใส่น้ำเดือดๆเลยนะ ล้างมันหน่อยนะครับ ผมไม่รู้นะใครชอบไม่ชอบแต่ผมเนี่ยอย่างนี้นี่ อย่างอิ่มแล้วเนี่ย ลูกตาปลา
อันนี้ปลาหมูข้าว
ฮะ
อันนี้ปลาหมู
อ่าปนๆกันไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ปลาเก๋า
ไม่ได้ซีเรียสเลยขอเป็นหัวปลา มีแก้มมีลูกตามันนี่หนึ่งชิ้นจบมีหน่อไม้ แล้วก็เดี๋ยวใส่มะนาวเปรี้ยวๆถ้าอย่างนั้นก็ตั้งไฟเลยทีคะรออะไร เปิดไฟ นี่เดี๋ยวสุกก็กินกันเลย เปรี้ยวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวบีบกันแบบ น้ำสดๆกันเลยทีเดียว ไม่ต้องน้ำมะนาวขวดน้ำมะนาวนะ แกงส้มนี่ผมชอบแกงส้มใส่มะนาวนะ ไม่ชอบแกงส้ม ใส่มะขาม มะขามก็ใส่ได้มะนาวแล้วก็ใส่ส้มมันนะไออะไรละส้มควายใช่ไหม แต่ว่าชอบมะนาวตอนนี้ อยากกินแกงส้มมะนาวจะซื้อของเจ้าที่เรารู้ กระทู้เนี่ยมีเจ้าหนึ่งที่ผมชอบแกงเครื่องแกงของเขา อืม มันออกขมิ้นเลย ใช่ เครื่องแกงเผ็ดแล้วออกขมิ้นเลยอร่อย เจ้านี้ ถูกใจใช่เลยน้ำเดือดแล้วอยากจะกินแล้วดิ เครื่องแกงหนึ่งขีดนะครับใส่ไปเลยหนึ่งขีดอย่างเผ็ดเผ็ด ขอเผ็ดกันเลยทีเดียว เผ็ดถึง ถึงรสถึงชาติ จุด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  อืมกลิ่นใช่เลยครับเครื่องนี้เครื่องแกงคือเป็นเครื่องแกงที่เป็นร้านประจำ ที่ถึงขมิ้น นะถึงขมิ้นครับเครื่องนี้ร้านนี้ถึงขมิ้นครับ เป็นแกงส้มผมชอบรสชาติอย่างเงี้ย เคยไม่ลอยไม่ลอยไม่รู้เราลอยนี่ แกงเหลืองแกงส้มเหลือง นะครับ อยากกินมาก เดี๋ยวรอเดือดปั๊บใส่ปลา ใส่เนี่ยแบบซื้อเนี่ยผมชอบที่เลือกอย่างนี้เพราะว่าผมอยากกินปลาส่วนนี้ไง แก้มปลาหัวปลานี่แหละอยากจะกินเลยจัด เมื่อน้ำเดือดใส่สิคะรออะไร แหมรอเขาเดือดอีกนิดนึง หอมอ่ะ เก็ตมันเป็นเก็ตเล็กนะเข้าใจนิดนึง ต้องรอให้เขาเดือดเดือดคุยคุยคุยหน่อยก่อน สายชอบเปรี้ยวจัดไป นะ การทำอาหารนี่ไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะครับ มีแค่ว่าทำแล้วกินได้ <laughs> หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้ากินได้คือโอเคแล้ว คือขอเปรี้ยวๆแบบแกงส้มแกงเหลืองเปรี้ยวๆรสชาตินี้คือถูกปากเรา ซื้อมานี่ไม่ผิดหวังนะของพวกนี้ โอ้ เราขาดตัวสำคัญไม่ได้คุณหน่อไม้ลงไป กลิ่นแกงส้มหน่อไม้เลยครับผมแกงส้มหน่อไม้เลยนี่คือกลิ่นแกงส้มหน่อไม้ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวก็ชิมเบื้องต้นก่อนนะไม่ได้ชิมเลย มันแกงเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมรอให้มันเดือดหน่อยก่อนฮะนี่หัวปลาน่ากินมากหน่อไม้ก็น่ากินมาก คนเลย อืมรสชาติ อร่อย <laughs> ทำเองก็บอกว่าอร่อยนะ เป็ดครับเครื่องกำลังดี เดี๋ยวผมใส่มะนาวให้หมดเลยมะนาวยังเหลือเนี้ยผมอยากให้เปรี้ยวอีกนิดนึงแต่อร่อยอร่อยละ คือ คนกินแกงส้มในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแบบผมอะผมชอบอ่า อะไรอะ กินเหมือนน้ำแกงส้มต้อง สดตุบๆได้ รสชาติกำลังดี อร่อยอร่อย เดี๋ยวใส่มะนาวให้หมดเลยอร่อยอร่อย อร่อยแล้วนะแต่ผมอยากให้เปรี้ยวนิดนึง อืม ไป หม้อนี้กำลังดีเลยแกงหนึ่งขีด ไม่ใช่ไม่เปรี้ยวนะอร่อยแล้วแต่ผมอยากเปรี้ยวนิดนึง โอ้ เหยาะน้ำปลาสักหน่อย ฟื ทำไมเหรอมันหอมนะ
เป็นครับ
กินข้าวกันเลย กินข้าวกันเถอะ คือหน่อไม้สีสวยมากอร่อยอร่อยแล้วก็หัวปลากำลัง นะครับสองหัว โอ้โหท่านนี่แก้มมัน ถ้าใครกินแกงส้มปักใต้นะผมไม่รู้ว่าคนกินเป็นไงแต่ผมเนี่ยอ่าชอบน้ำอย่างนี้และแกงอย่างนี้จริงๆ คือ ที่ซื้อกินอ่ะถามว่ามันอร่อยไหมมันอร่อยในแบบสูตรของเขาแต่เราอยากจะกินแบบนี้มันเลยต้องจัดอย่างนี้ หน่อไม้แล้วก็ปลา ฟินมากนะกินข้าวแกงส้มอย่างเดียวครับเดี๋ยวราดน้ำปลานิดหน่อยวันนี้ไม่เอาไข่ไม่เอาเลยผมอยากกินแกงส้มกับหัวปลาแค่นั้น จะปิดแก๊สนะ เดือดละ ดีปักเลย กินข้าวอม
แต่ว่า แต่ว่าถ้าตัวกับป้านั่นกับตัวนะแม่แกก็จะจะตำเครื่องเอง
ไอ้นั่นล่ออยู่แล้ว
โอ้ยโก
ห้อม
แกนั่งตำแป๊บเดียวว่าปังเป้งปังเป้งเสร็จแล้ว
ใจห้อม
เราหันไป
หัวปลา
นั่งให้ดูแบบ โอ้ไม่โก
ใช้ใช้เครื่องแกงแกก็ตำเองอะห้อมห้อมเก็บพิซซ่าตำเองแกบ้านก็ห้อม มันห้อมแม่มันห้อมของมันเลยมันจุดอะ แต่เราอะเราไม่ขี้เกียจเรื่องของตำเครื่องแกงอยากจะทำนะแต่ขี้เกียจ
นี่ก็
ไม่ได้ขี้เกียจเลยนะเพราะว่าถ้าทำมากจริงนั้นเหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บเราก็ มันบั่นทอนเวลาไปเที่ยวจริงนะ นี่อย่างนี้เลยจบเลย อืม อร่อยมาก ไม่ใช่ยอตัวเองนะ <laughs> คือถูกปากเราอะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วกินไม่ได้เราจะทำทำไมเรา ผมไม่ได้ทำเพื่อถ่ายคลิปผมทำเพื่อกิน คลิปถ่ายด้วยเป็นองค์ประกอบ อยากกินหน่อไม้มาก เนี่ยหน่อหน่อตรงดองเนี่ยของเจ้าเนี่ย ผมเห็นสองสามวันแล้ว ทำไงได้กิน เปรี้ยวเอาตังเดียครับ จุ๊บๆมาก ต้องซื้อมาเกณฑ์ไง วันนั้นไม่ได้กิน อืมอร่อยอร่อย หน่อไม้อร่อยครับ อืม แกงหน่อไม้ก็ต้องกินกับ ถ้าแกงหน่อแกงหน่อไม้แกงส้มผมต้องนึกถึงหัวปลา อืม ผ่านเลย อืม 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 หัวแก้มปลาตาปลาอะไรพวกนี้ อร่อย ความที่อยากกินหน่อไม้และหน่อไม้อร่อยสุดใจ แกงส้ม โอเคเลย เผ็ดนะ ผมราดเอาราดเอาเห็นไหม <laughs> เปรี้ยว อร่อยอ่ะ ผมว่าคนภาคกลางกินไม่ได้นะแกงส้มแบบ คนภาคใต้อ่ะ เขาจะว่าเปรี้ยว อืม
ตาย
คนภาคกลางไม่กินเปรี้ยวแบบนี้หรอก แต่เราอร่อย โอ้แม่เจ้า อืม เบ็ดหมดแล้วนะเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ก่อนครับแกงส้มกินเสร็จเรียบร้อย เผ็ดอร่อยถูกปากมากนะครับหน่อไม้อร่อยมาก อยากกินแกงส้มหน่อไม้หัวปลา หัวปลามีแก้ม แล้วก็ฝั่งหัวมันเนี่ยซ้ายขวา คอลลาเจนหัวปลาอร่อยอร่อยสุดๆเลยฮะผมกินข้าวสามถุงดูเหงื่อ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวแบบแบบแกงแกงปักใต้ที่ผมชอบกินอ่ะมันเลยเป็นนะครับอืมสุดๆเลยอ่ะ ผมว่าการทำอาหารทำนี่ทำของที่เราอยากกินจะฟินมาก นะครับเบ็ดจะหมดแล้วนะแค่นี้ก่อนนะครับ